และวันนี้เราอยู่กันกับ โทนาริโนะ Terroro เอ้ย นั่นมันโตโตโร่เกมจีบสาวสยองขวัญ ที่เราจะได้รับบทเป็นแฟนของสาวแว่น ดาวติ๊กต็อกสุดน่ารัก แต่ว่าทุกคืนเธอจะมีพฤติกรรมแปลกๆ เธอชอบแอบมาถ่ายติ๊กต็อกคนเดียว ตอนตีสอง
Perdona, Pablo, no quería despertarte.
โอ้โห คอนเทนต์อะไรครับเนี่ยแปลกๆ
En Madrid hace ahora un calor horrible y hoy no me podía dormir, así que me levanté y me preparé algo fresquito.
What เริ่มมาผมเจอแรป เปอร์
Me apetecía un helado de vainilla, así que abrí una vaina, la eché
ฟังไม่ออกสัก คำ
เอาละ ค่ะวันนี้สาว
en una olla con leche y lo dejé infusionando.
แว่นติ๊กต็อกจะมาทำขนมให้ดูนะคะ
Entonces me puse a hacer un sirope con azúcar y agua y lo dejé cociendo hasta que cogió forma.
ขั้นแรกเทนมใส่ชาม และ ใส่น้ำตาล ตามด้วยน้ำ
Dejé que se enfriaran ambas cosas y las pasé a un recipiente.
คนให้เข้ากัน นมที่เราใช้จะเป็นนมหมานะคะเพราะว่าจะ
Le eché un poco de leche en polvo y lo batí todo bien.
มีความหวานละมุน ถ้าใช้นมวัว
Entonces batí la nata para montar en mi amadora y le eché la mezcla de vainilla.
แล้วก็จะคาวเกิน ไป เอาละค่ะ คนต่อบึ๊บ
Lo mezclé todo en movimientos envolventes y lo pasé al recipiente.
ตอนนี้เทครีมลงไป ด้วย คนให้เข้ากันกว่าเดิม
Lo tapé con papel film y lo metí en el congelador hasta que se enfrió.
นมหมาของเราจะเริ่มจับ เป็นก้อน
Lo saqué y lo eché un poco en un bol.
เอาไป ซีล และแช่ตู้เย็นเอาไว้ ค่ะ
Desde que vi a Dua Lipa hacerlo, siempre le echo aceite y sal al helado de vainilla.
แค่ นี้ เราก็จะได้ วุ้นนมหมามาค่ะ
Suena raro, pero está buenísimo.
โอ้ย เติมนมหอมมะลิซะหน่อย
Tenía ya muchísimas ganas de probarlo y no podéis ni imaginar lo rico que estaba.
อืมหอม ชื่นใจ ชิมหน่อยคำหนึ่ง
Creo que voy a esconderlo para que Pablo no lo encuentre.
โอ้
De verdad, tenéis que probarlo.
โอ้ยเริ่มท้องเสีย ขออนุญาตหยุดคลิปไปเข้าห้องน้ำนะคะ
เออ <laughs> เอาละก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หิวจังเลยอยากกินน้ำขาวๆนั่น เอ๊ะ อันนี้อะไร เหมือนมีการนับถอยหลังอะไรสักอย่างนะครับ นี่ผมต้องนั่งจ้องไปอีกสามสิบวิใช่ไหมถ้าเราอยากรู้ ได้เลย ผมจะอดทนเพื่อทุกคน เอ้า ผมว่าไม่ใช่แล้วเวลามันเปลี่ยน
En Madrid hace ahora un calor
แล้วกลับมาดู TikTok อีกรอบ <laughs> โอเค เรียบร้อย และเราอยู่ไหนต้องทำอะไรนะ โอ้ยมีกล่องเกมด้วยนะครับ คืออันนี้คือผลงานอื่นๆของผู้สร้างอ่ะ เอ๊ะทำไมมันสั่น สั่น เอ๊ะ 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 ไม่มีอะไรใช่ไหม ส่วนอันนี้เกมปัจจุบัน โทนาริโนะ Terroro เฮ้ยนั่น อุ้ยสาวแว่นของเราอยู่นั่น ไปทักทายน้องกัน น่ารักสุดๆ
พาโบร
Pablo, estoy preparando la cena.
ที่รักของ ฉัน
Ya casi voy a terminar.
ฉันกำลังถ่าย ติ๊กต็อกและทำข้าวเย็นให้กับเธอ
Este TikTok va a ser un éxito.
เธอช่วย
¿Me ayudas a poner la mesa mientras voy termino?
ฉันจัดโต๊ะให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ คลิปนี้ต้องปังยิ่งกว่าครูบาหมูเด้งแน่ๆ
ได้เลยแม่สาวน้อย อันนี้คือข้าวเย็นคือโค้กเหรอครับเอ้ยล่วงล่วงล่วงขอขอโทษขอโทษออกกล้องนิดหน่อยนะเฮ้ยคงไม่ว่ากันเอาเรามันหยิบไม่ขึ้นนะโอเคได้แล้ว นี่ครับ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราเรียกว่าโป๊ก น้ำโคลาที่ซาบซ่านที่สุดในปัตตภีเอานะครับ เรียบร้อยยัดโคลาใส่ปาก โอเค อันนี้โอ้แก้วคู่ของเราแสดงถึงความรักนะครับไหนๆก็ถือแก้วแล้วต้องรีวิวแก้วหน่อยนะครับ นี่นี่คือแก้วลายหัวใจที่ไม่ใช่แก้วธรรมดา ดูนี่เลยครับ เฮ้ย อ๋อเห็นไหมโยนยังไม่แตกเลย แข็งแรงทนทานยิ่งกว่าเพชรจินดาปาหัวหมาก็ไม่แตกแนะนำเลยครับแก้วนี้ปากลับไปตั้งใจจัดโต๊ะก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ได้กินข้าวกันพอดีเออแล้วไงต่อโอ้ยต่อไปเป็นจานจานจาน ตกลงน้องทำอะไรให้เรากินอยู่ในหม้อหุงข้าวอะ เราหยิบทีละหลายจานไม่ได้เหรอครับทำไมต้องหยิบทีละจานด้วยถามจริงอะทำให้มันชีวิตมันยากโดยใช่เหตุ ต่อไปเป็น โอ้ชุดช้อนส้อมนะครับก็ต้องหยิบทีละอัน วางเรียบร้อย เอ้ยน้องเอาหม้อมาแล้วซุปอะไรครับเนี่ยอยากกินจัง เอ้ยน่าดาว ติ๊กต็อก <laughs> ถ่ายคลิปเสร็จแล้วเหรอครับไม่มีคลิปตอนกินเหรออ่ะเอาเป็นว่านั่งนะครับ อุ้ยอุ้ยได้เวลากินข้าวของเรา อืมอร่อยมากเลยที่รัก อืมอืมอืมรสชาติเหมือนอาหารหมาเลยผมชอบอืม อืม
¿Te gusta lo que te he preparado, Pablo?
เป็นไงจ๊ะพาวโบ ชอบอาหารที่ฉันทำให้กินไหม
โอ้ยมีสองข้อนะครับระหว่างชอบมากเลยแต่ชอบเธอมากกว่าอร่อยสุดๆหรือว่าข้อล่างมันน่าจะอร่อยได้มากกว่านี้มาผมจะรับบทเป็นแฟนหนุ่มปากเสียท่านหนึ่ง <laughs> ก็งั้นๆแหละมันน่าจะอร่อยได้มากกว่านี้
Oh, bueno, la próxima vez me esforzaré más.
โอ้
Bueno, tengo algo de sueño.
ครั้งหน้าฉัน จะพยายามให้หนักกว่า นี้นะ
Voy a subir a acostarse a hacer lo mismo.
คือเริ่มง่วงแล้ว น่ะฉันขอเข้านอนก่อนนะจ๊ะ
Se está haciendo tarde.
โอ้น้องดูเศร้านะครับหงอยไม่น่าเลยเผาโบ ไม่น่าเป็นแฟนหนุ่มปากแซบเลย เอาเป็นว่าผมจะตามน้องไปที่ห้องนอนนะครับ แต่บ้านใหญ่มากเป็นคฤหาสน์เลย ชั้นบนเหรอ <laughs> แล้วแล้วทำไมต้องเอารูปเครื่องปั่นมาไว้ตรงนี้ครับเนี่ยไอ้น้ำขาวๆนี่มันมีความสำคัญต่อชีวิตขนาดนั้นเลยอ่ะโอ้ยน้องๆขึ้นชั้นบนแล้วเดี๋ยวก่อน เดินคอตกเลยดูเศร้าเชียวอ่ะขอโทษคือผมก็ไม่รู้หรอกว่าเกมมันจะหลอนหรือว่าจะมามุมไหนนะครับแต่ว่าอ่ะเปิดประตูให้เลยเชิญเลยครับคุณเจ้าหญิง อันนี้เวลาสี่ทุ่มสามสี่นะครับ เตรียมเข้านอนด้วยกัน <laughs> โอเคโอเคนอนบ้างนอนบ้างเอ้ยปีนขึ้นเตียงได้ ราตรีสวัสดิ์ที่รัก โอ้โอ้ตื่นตื่นตื่นแล้วเหรอยังกลไม่เสร็จเลยเอ้ย ไปคุยกับโรโร่อ๋อน้องชื่อโรโร่เหรอเนี่ย อันนี้ ผมมีห้องน้ำด้วยนะครับห้องน้ำใหญ่มากแต่เราต้องไปตามหาโรโร่ไม่มีเวลาอาบน้ำแล้วไม่ล้างหน้าแปรงฟันด้วยเธอไม่ชอบกินยาสีฟันผมก็เลยไม่ได้แปรงฟันมา หลายสิบวันแล้วไปไหนแล้ววะ โรโร่เอาห้องนี้ล็อก โรโร่ลูก อะ เหมือนจะมีคนโทรมาแต่โทรศัพท์อยู่ไหนหลงทางเหมือนไม่ใช่บ้านผมเลย โอ้ยอยู่นี่ โอ้โหนี่คือรูปเรานะครับแล้ว สาวไหนวะเนี่ย ปกติใส่แว่นไม่ใช่เหรอ รับโทรศัพท์ก่อน ฮัลโหลใครครับ โทรมากรนใส่ทำไมเนี่ย เอ๊ะ แปลกๆวางไม่ได้ด้วย เอ้า แล้วก็ตูดแค่นี้ <laughs> วางสายแบบหงุดหงิดสุดๆ ไม่มีหงุดหงิดไปกว่านี้ แต่ผมได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินแต่ ไม่มีอะไรเหรอ ผมนึกว่าจะโดนจำนะเนี่ย ผมเกรงรอเลยเมื่อกี้ ไม่โดนไม่โดน แต่ห้องแถวนี้ล็อกทั้งหมด เปิดไม่ได้สักห้องหนึ่ง เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆเปิดได้ โอ้โหเพาะกล้ามมาพร้อมนะครับ ทั้งที่ยกน้ำหนักและบัมดัมเบล มีโป๊กด้วย ต้องโฆษณาให้เกมนี้แน่ๆ เอ๊ะ อ่ะคือเปิดแอบเปิดดูภาพสิ ระบบทำงานหนัก แค่เปิดดูภาพนี่นะ นี่คอมหรือเครื่องคิดเลข อ่า ดูไมค์คอมระบบทำงาน <laughs> ระบบมันไม่สู้งานเลยพูดให้ตายเถอะ อันนี้อะไรครับ พี บี Pay Pay Bank เอ้ย เราต้องแฮกเงินของโรโร่หรือเปล่า รหัสคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ชัวร์ ทำไม login ไม่ได้ โถเอ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ อย่าให้รู้รหัสนะอีจะเอาเงินไปซื้อไม้จิ้มฟันใหม่ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกมมีกี่ฉากจบอะไรไหม ผมสารภาพว่าตื่นมาเจอเกมนี้ตอนเช้า และเห็นดาว TikTok น่ารักกระโดดมาเล่นเลย แค่นั้นแหละครับ <laughs> เกมมันฟรีด้วยบน Steam อ่าโลโล่น่าจะอยู่ข้างล่างนะ ผมว่าถ่ายคอนเทนต์แน่ๆ อาจจะเป็นคอนเทนต์แกล้งหลอกผีให้เราตกใจ แล้วน้องแอบอยู่ไหนนั้นเราไม่รู้ เอ๊ะ ไอ้หนุ่มนี่เป็นใครครับเนี่ย ไม่น่าใช่ผม เห็นได้ชัดเลยว่าผมต้องหล่อ taste ดีกว่านี้ ต้องสวมเข็มขัดไอ้มดแดงด้วย ไม่ใช่ผมแบบนี้แน่ๆเลย เอ่ม อ่า ไม่มี โลอ๋อโลโลถ่ายคอนเทนต์อยู่นี่ เอ้ย สรุปเสียงเดินคือเสียงโรโร่จริงๆนะครับ แต่เดินถ่ายคอนเทนต์ย่ำต็อกอยู่
Dime, Pablo.
บอกฉันมาสิพาวโบ
เออ นอนหลับเป็นยังไงบ้าง ตื่นมาสดชื่นไหมเจ้าหญิงของผม ไป
Te estoy preparando algo muy rico.
ฉันกำลังทำของอร่อยให้กับคุณอยู่เลย
เอ้ย จุดจุดจุดเลย
Pronto estará listo. Prepara la mesa mientras acabo, cariño.
เดี๋ยว ก็พร้อมแล้วล่ะ อย่าลืมเตรียมโต๊ะไว้นะ
นี่ ไม่บอกนึกว่าเกมจัดโต๊ะอาหารอีกแล้วเหรอ ไม่มีอะไร โอเค แต่ผมจะไม่บ่นอะไรนะครับ ไม่มีให้ล้างจานก็บุญแล้ว เอา เอาโต๊ะเอาอันนี้ไม่ต้องเรียงเหรอ โอ้ยโอ้ยขอขอขอโทษครับ ขอโทษครับ นี่ที่รักว่าแต่นี่ขวดอะไรเหรอ ผมขอลองหน่อยนะ
Mientras tanto, me
โอ้ย พูดยังถ่ายคอนเทนต์ได้หน้าตาเฉย โอเค เอาเป็นว่าเราหยิบวิธีหยิบแก้วแก้วร่วงไม่นะ จัดโต๊ะก่อนนะครับ คือผมหาวิธีทุ่นแรงอยู่เราโยนได้ไหมเฮ้ย เอ้ยได้เอาว่ะเริ่มมือโปร นี่ครับ และนี่คือทริคการจัดโต๊ะอาหารที่เร็วที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ไม่ผมจะเป็นดาว TikTok แทนแล้ว ดูผมดูผม ดูนะครับ นี่โยนจานไปอย่า จานไม่แตกไม่เป็นไรเก็บมาวางปุ๊บเรียบร้อย อ่ะ gameplay มันแห้งต้องสร้างสีสันหน่อยเฮ้ยนะเรียบร้อยจัดโต๊ะเสร็จแล้ว เอ้ย วันนี้เมนูอะไร เอ้าเมนูเดิมเลยนี่หว่า อาหารหมานี่อีกแล้วอืม อืมอืมอืมแต่ยังอร่อยเหมือนเดิมเลยจะที่รัก ถึงจะอาหารหมาก็ตาม อืมอืมรสชาติดี เอามืด คุยกับโรโล เอ่อ โลโลไปไหนแล้วแล้วผมเล่นเกมอยู่อะ น่าจะใช่นะครับแต่โลโลขึ้นข้างบนแล้วหรือเปล่า ไปตามหาโลโลกันโลโลลาล่าลูลูอยู่ไหน โอ้โหแต่ภาพนี้ดูน่ารักนะครับแวะชมก่อน เดี๋ยวน้องน้อยใจ คือบ้านมันกว้างมากเลยนะคือมันมีบันไดสองฝั่งเลยนะครับ ตู้นี่มีอะไรไหมเนี่ย เอ๊ะ ซี พี ยู อยู่นี่แล้วก็มี หืม ต้องใช้รหัสลับเลยหรือเปล่าเนี่ยมันกดได้ด้วยนะครับเอาละเริ่มแปลกๆแต่เซนส์ทางดนตรีผมเป็นศูนย์ และห้องริมนี้คือห้องอะไรวะ โอ้ยเปิดได้เหมือนกันนะครับอ๋อห้องนอนเราแต่โลโลไม่อยู่ โอ้ยโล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 ถ่ายคอนเทนต์อยู่ที่เดิมสรุป
Dime, Pablo.
บอกมาสิพาวโบ รู้ไหมว่าเธอกำลังจะฆ่าฉันเพราะอาหารมันมากเกินไปกินไม่หมดเยอะแยะยัดตูดตายหมดแล้ว
¡Qué atrevido, señorito Pablo!
คุณกล้าดียังไงคุณพาวโบ
Jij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 i.
<laughs> อ่ะอันนี้คือบทน่ากลัวใช่ไหมครับผมผมต้องกลัวแล้วใช่ไหมจุดจุดจุด จุดครับ
Anda, ayúdame a preparar la mesa.
เอาสิมาช่วยฉันจัดโต๊ะอาหารจุดจุดจุดเพิ่งกินไปเมื่อกี้
La comida que te he preparado hoy te va a encantar.
เธอจะต้องชอบมื้อนี้ที่ฉันทำให้แน่ มันก็แค่ซุปอาหารหมาเหมือนเดิมใช่ไหมไม่มีเมนูอื่น เฮ้ยคอนเทนต์จัดโต๊ะอาหารเริ่มอีกรอบอ่ารอบนี้โยนจานลงนะครับเริ่มมีพัฒนาการเฮ้ยเอ้ยสุดยอดเอาว่ะอย่างน้อยผมก็หาความบันเทิงในการจัดโต๊ะบ้านนี้ได้ ผมต้องจัดมื้ออาหารนี้อีกกี่มื้ออ่ะเอาละครับแล้วมาจบลงด้วยช้อนส้อมอันนี้ชูดสามแต้มเรียบร้อยลงโต๊ะ โอ้โหเมนูเดิมจริงด้วยไม่มีอย่างอื่นต้องกินในบ้านนี้อีกแล้ว เส้นอาหารหมาเอ้ยเริ่มเบื่อ กินมาสามมื้อแล้วในไม่กี่สิบนาทีนี้ ให้ตายเถอะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกลางดึกกันแน่เนี่ยทำไมทำไมโลโลกรีดเฮ้ย โลโลปิดห้องน้ำทำไม โลโล เกิดอะไรขึ้นเอ้า เอ๊ะ โอ้แล้วแปะรูปแฟนไว้ในห้องน้ำแบบนี้นั้นคือจะได้อาบน้ำแล้วนอนมองไปด้วยเหรอเอ๊ะว่าแต่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอาล่ะ ผมว่าเราอาจจะฝันร้ายก็ได้ไม่ต้องกลัวหรอก เรื่องนี้มันไม่จริง ใช่ไหม ผมหวังว่าจะใช่ เปิดไม่ออกนะครับเอาแล้ว ห้องนี้ เสียงอะไรวะ ผมได้ยินเสียงแปลกๆเหมือนคนคุยอะไรสักอย่าง ข้างล่างเหรอ ที่รักคุณคุยอะไรอยู่น่ะ โอ้เสียงใกล้มาก ตอนนี้
Perdona, Pablo, no quería despertarte.
โทษทีพาวโบ ฉันไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณตื่นนะ
ฮะไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณจะมาถ่ายคลิป TikTok ตอนตีสองแบบนี้
Vuelve a la cama, te prometo que no haré más ruido.
กลับ ไปนอนซะ ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำ
Termino este TikTok y subo a dormir contigo.
เสียงดังอีก พอถ่ายติ๊กต็อกเสร็จแล้ว ฉันจะกลับไปนอนกับคุณ
เฮ้ยคุณหมกมุ่นกับ TikTok เกินไปแล้วนี่มันไม่ดีต่อสุขภาพของคุณเลยนะคุณเอาแต่เล่นโซเชียลทั้งวันทำอาหารแล้วก็ไม่สนใจผมเลยผมงอนแล้วนะ
Pablo, eso no es así. Yo a ti te quiero, pero sabes que soy feliz haciendo TikToks y cocinando para ti.
พาโบ นั่น ไม่จริงเลยนะ ฉันรักคุณมาก แต่คุณก็รู้ว่าฉันมีความสุขกับการเล่น TikTok และก็ทำอาหาร โดยเฉพาะทำอาหารหมาให้คุณกิน
ฮะอาหารหมาอีกแล้วเหรอคุณก็รู้ว่าผมชอบแมวผมอยากกินอาหารแมวมากกว่าไม่เอาแล้วผมจะเลิกกับคุณ
No, Pablo, no te vayas.
ไม่พาโบ อย่าไปนะ ไม่
เอาโอ้บอกเลิกดาว TikTok ซะแล้วร้องไห้ออกกล้องแน่โดนแฉลงโซเชียล ไม่ช่วยแฟนเก็บอีกต่างหากอยากช่วยก็ช่วยไม่ได้ไปละออกจากบ้าน ไม่อยู่แล้ว ฮะ ลาก่อนดาว TikTok เฮ้ยไปคบกับยูทูบเบอร์ชื่อ aito lh ดีกว่าเฮ้ย เออมึน มึนเลยเออไม่นะ พี่ไอโตช่วยผมด้วยเออเออ โอ้โดนลากนะครับ ลากไปไหนเนี่ย ต้องไปถ่ายคอนเทนต์แถวไหน เฮ้ย โอ้ลงห้องใต้ดินเออมึนมากอ๋อ ผมไม่เคยลงมาห้องใต้ดินบ้านเธอมาก่อนเลย ไม่รู้ว่าเธอเก็บอะไรไว้กันแน่เอ้ย โอ้เธอมัดขาผม นี่ต้องเป็นคอนเทนต์แกล้งกันเล่นแน่ๆมีที่ออกกำลังกายด้วย เธอหวังว่าผมจะแข็งแรงแล้วแหกคุกออกไปได้ เอง
Ahora mismo voy, Pablo.
เดี๋ยวตรวจไมค์เหรอ ตรวจไมค์จริงเหรอ โอ้ ผมต้องเบาเสียงเหรอ เกมบ้านี่นั้นนี่อะไร
Ahora mismo voy, Pablo.
อันนี้ผมเหรอครับไม่ใช่ผมแน่ๆแล้วเรามีกดกิ่งด้วย อย่าลองดูกด แล้วเกิดอะไรขึ้น
Ahora mismo voy, Pablo.
ฮะ
Ahora mismo voy, Pablo.
ที่รักทำไมต้องขังผมไว้นี่ด้วยผมไม่เข้าใจเลยเอาละกดแล้วเอาอาหารมาให้เหรอ อย่าบอกนะว่าอาหารหมาอีกแล้วเอาละเออเออ เออไฟกระพริบ
Te he traído algo de comer, cariño.
เกิดอะไรขึ้น ขอบคุณนะที่รักแต่ช่วยแปลให้หน่อยสิพูดอะไรเหรอ เอากินนะครับอร่อยมากอืมอืม อืม อืม อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะจานแตกเลย <laughs> กินกินยังไงให้รุนแรงขนาดนี้ แต่เราออกจากที่บ้านนี้ไม่ได้อะต้องหากุญแจเหรอ เอ๊ะ หรือว่าทำไงนะ หรือผมเอาเศษจานแตกมา มางัดไอ้นี่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ที่รักผมหิวอีกแล้ว ขออาหารหมาหน่อย ห้องห้องห้อง ทำไมที่รักมาช้าจังกดซ้ำดีกว่า
Ahora mismo voy, Pablo.
มาได้ยังเฮ้ย
Ahora mismo voy, Pablo.
หิว ผมว่าน่าจะใช่นะ เพราะว่าสิ่งเดียวที่เราใช้ได้ก็มีแต่ จานกับข้าวแล้วนี่ใคร วะเนี่ย
Ahora mismo voy, Pablo.
คนสร้างเกมเหรอ
Comer, cariño.
ขอบคุณครับ ช่วยผมได้เยอะเลยกินก่อน เดี๋ยวก่อน ยกได้ไหม เรายังยกจานไม่ได้นะครับ ต้องกินให้หมด นี่ไงจานยังไม่แตกรอบนี้ ผมยกจานขึ้นมา แล้วก็ ได้ไหม ไม่ได้เหรอ เอ๊ะผมนึกว่า ต้องทำไงวะเนี่ยถึงจะหลุดจากที่นี่ หรือต้องปาหลอดไฟอ่าเป็นไปได้ เพราะไฟมันกระพริบ เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนะครับ เทคสามที่รักหิวอีก แล้ว
Ahora mismo voy, Pablo. Te he traído algo de comer, cariño.
คือถ้าเราหยิบจานแล้วปาใส่หัวน้องก็อาจจะดีเหมือนกันนะเอ้ยแต่ไม่ได้ครับเราเราจะไม่ใช้ความรุนแรงเพราะน้องน่ารัก โอเค กินเสร็จแล้ว เอาละรอบนี้ของจริง เล็งดีๆ ไป เย้ แล้วไงต่อ มีกุญแจหรืออะไรร่วงมาไหมเนี่ย ลองกดเรียกน้องมาอีกรอบได้ไหม
Ahora mismo voy, ahora mismo voy, Pablo.
อาโอสมิธลาบุยปลาโบ
Ahora mismo voy, Pablo.
เอแล้วมันจะต่างจากเดิมยังไงแค่ แค่กดให้เอาอาหารมาให้นะครับ
Oh, vaya, parece que se ha vuelto a fundir la bombilla.
อุ้ย เหมือนจะไม่พอใจอุ้ยอ๋อ เปลี่ยนหลอดไฟจังหวะนี้
Por suerte tengo una bombilla casera hecha con mis propias manos.
จังหวะนี้ แย่งแย่งกุญแจทำอะไรสักอย่างทำอะไรสักอย่างพ่อหนุ่มทำอะไรสักอย่าง <laughs> เฮ้ยนี่นี่นี่เอาเรียบร้อยเกือบร่วงแบบ กุญแจเสร็จเราในที่สุดเอ้ยล่วงล้มล้มหยิบหยิบกุญแจพ่อหนุ่มหยิบหยิบจะไม่หยิบไม่ได้วะ <laughs> หยิบกุญแจไม่ได้ เอ้าเอ๊ะ ตายเลยเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะไม่ไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ตอนนี้ต้องหยิบกุญแจแล้วได้แล้วไขไขเร็วเข้าไข เอาละครับขอต้อนรับสู่คอนเทนต์ เอ เอส เอ็ม อาร์ หนีออกจากบ้านดาว TikTok อันนี้ตายจริงๆใช่ไหมตายตายคือตายตายยังยิ้มอยู่เลยตายแล้วยังสวยอยู่อีกโอเคไปโทรเรียก ฮะ ตกใจ ไม่ได้ลุกใช่ไหมต้องไปโทรเรียกตำรวจแล้วไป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 หนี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 โอเคไม่ต้อง เอ เอส เอ็ม อาร์ น้องตายแล้วใช่ไหมใช่ไหมแล้วทำไมเราไม่หนีออกจากบ้านเลยวะที่บ้านมันล็อกล็อกแล้วมั้งเอาเป็นว่าอาจจะล็อกก็ได้แต่ตอนนี้ผมจะไปโทรเรียกตำรวจตำรวจครับช่วยด้วยผมอยู่บ้านดาวติ๊กต็อก ฮัลโหล รับสิตำรวจเร็วเข้า เอาไฟดับโดนตัดไฟแล้ว แปลกๆหนีออกจากบ้านทำไมไม่หนีตั้งแต่แรกวะ
Pablo, vuelve al
ฮะมาพอไม้ตีแป้ง เอาแล้วตอนแรกมันตรวจไมค์ผมทำไมวะเนี่ยหนีหนี หรือบางทีถ้าเราตะโกนว่าที่รักผมหิวน้องอาจจะเอาข้าวมาให้ตอนแรกก็ได้แต่เราคุยกันคนละภาษา
Pablo, no
น่ากลัวมากเลยครับเสียงอย่างกับซาตานหนีจากบ้านหนีจากบ้าน ประตูหน้าอยู่นี่โอเคโอเคได้ได้แล้วได้แล้วอีกนิดนึง ไปไป ทำไมเปิดไม่ได้วะแปลกๆเฮ้ย ไม่อย่าเข้ามาอย่าทำผมผมเป็นคนดีผมคือคนที่รักของคุณไงบ้าเฮ้ยต้องหาของเหรอ ห้องนี้เปิดได้แล้วหนึ่ง
Pablo, vuelve al
มัน speed การวิ่งเราไม่ได้เร็วไปกว่าน้องเลยอะดิ อุ้ยมันใกล้มาก
Pablo, no te vayas.
ไม่น่ารอดจังหวะนี้ เจอไม้ทำแป้งเจอไม้นวดแป้งแน่ <laughs> อ่า
Ahora mismo voy, Pablo.
เริ่มใหม่อ่ะเริ่มใหม่โอ้ว้าว อ๋อได้โปรดเถอะพี่แว่นช่วยอวยพรให้ผมรอดไปได้ทีสาวคนนี้มันบ้าไปแล้วหรือนี่จะเป็นแฟนเก่าของเธอเฮ้ยไม่อะเป็นรูปคนสร้างเกม นั่นแหละพี่เขาคิดว่าพี่เขาหล่อมากใช่ไหมเอารูปตัวเองมาไว้ในเกมเนี่ยแล้วจับผมให้ต้องกินอาหารหมาแบบนี้ถึงสี่รอบแล้วโกรธโกรธโกรธ
Ahora mismo voy, Pablo.
ไป เออเรียกใหม่เรียกใหม่ที่รัก อาหารหมดแล้ว ของวิสกัสทั้งกระสอบเลยเร็วเอามาเสิร์ฟ ว่าแต่น้องเขาเลือดสาดนี่คือโดนอะไรแทงครับหลอดไฟเหรออยากเห็นมากเลยขอดูหน่อย ฮิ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 ผลักไอ้นี่ออก ผมสงสัยมากเลยน้องโดนอะไรแทงเลือดสาด ขอดูแบบชัดๆหน่อยนะครับ ไม่มี acting ล้วนๆซอสมะเขือเทศไม่มีอะไรแทง <laughs> จะว่าหลอดไฟแตกใส่ก็ไม่ใช่ผมว่ามันก็ไม่น่าแทงได้ป่ะโลโลการละครเลยเนี่ยเห็นได้ชัดไปดีกว่า ลาก่อนรอบนี้ผมไม่แจ้งตำรวจหนี ทำไมออกไม่ได้วะโถ่เอ้ย มีทางไหนที่เราหนีได้บ้างอะผมสงสัย ห้องที่มันเปิดได้ก็ มีอยู่ไม่กี่ห้องนะครับ มีห้องนอน หุ้ยห้องนอนมีหน้าต่าง หรือว่าเราปีนออกไปได้ อ่าผมเจอแล้วผมเจอแล้ว มาครับเทคสองตำรวจ ไม่ต้องมาช่วยผมเดี๋ยวผมหนีไปเอง ยังไงคุณก็มาช้าอยู่แล้วไม่ต้องมา นั่นไงไฟดับไปต่างหาก นั่นมันดักทาง นั้น
Pablo, vuelve al
ชัวร์เราต้องไปทางนั้นชัวร์โอเคได้เวลาจุกรอบบ้านทีนึงนะครับ ลงล่างแล้วหนีขึ้นข้างบนไม่มีทางที่น้องจะตามเราทันไม่มีเอ้ยน้องเดินเป็นซอมบี้เลย เอาวะพวกดาว TikTok ก็อย่างนี้แหละวิ่ง อุ้ เสียงมันน่ากลัวมากเลยนะอย่างกับซาตาน ไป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  โอเค อ้อมขึ้นข้างบน น้องเอาวิ่งติดเล็กน้อยน้องไม่ได้ดักผมใช่ไหมครับ หวังว่าไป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 
Pablo, vuelve
เสียงมันใกล้จังวะข้างหูเลยไปแล้วหนีปีนอุ๊บ แล้วปีนช้าจังเลยเผาโบ โอ้ยเจอไม้นวดแป้ง เอ๊ะ โอ้ยแต่ไม่ตายโอเครีบหนีไปดีกว่า ค่อยยังชั่วหญ้านุ่มเอาติดติดติดรั้วมองไม่เห็นแย่แล้วมีไฟฉายให้ผมไหมเนี่ย นั่น ทางหนีออกถนน เย้ อิสรภาพ ลาก่อนดาวติ๊กต็อกไม่อยู่แล้ว ฝนตกหนักจังเลยวันนี้ โอ้โห บ้านอยู่ไหนครับเนี่ยกลางป่ากลางเขาอ่ะ ผมต้องวิ่งไปไกลแค่ไหน แต่หวังว่าดาว TikTok ไม่ได้ตามมา น่าจะใช่ โอเค เอาเป็นว่าวิ่งไปก่อนเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เฮ้ยตำรวจตำรวจมาตำรวจครับช่วยผมด้วย ผมโดนดาว TikTok จับตัวไว้ที่บ้านคุณตำรวจ ฮะ
Sube al coche, Pablo. Tienes que preparar la mesa.
แล้วน้องไปเอารถตำรวจมาจากไหนครับเนี่ย เอา เรียบร้อย สิบอันดับฉากหักมุมในอนิเมะ ฮะ เฮ้ย แปลกๆทำไมซอสมะเขือเทศหก โอ้ แล้วเราก็กลายเป็นซุปอาหารหมาของน้อง แล้วหม้อยาวแบบแม่มดจัดอะ <laughs> อย่าบอกนะว่าลูกผู้ชายหลายคนในบ้านเพราะว่าผู้ชายที่ผ่านมาก็ถูกจับไปทำอาหารอย่างนั้นเหรอ บ้าน่า วันนี้เป็นฉากจบที่ dark ที่สุดที่ผมเคยเห็นมา dark มากๆเพราะมันปิดไฟ เอาละครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Terroro อ่าผมไม่รู้ว่าคลิปนี้ผม acting เวอร์ไปหรือเปล่าเพื่อนๆจะรำคาญไหมแต่เอาเป็นว่าเป็นเกมสยองขวัญที่ถอดสมองเล่นแล้วสนุกดีผมชอบนะ ถ้าเพื่อนๆชอบเกมนี้เหมือนกันก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้นะครับ และถ้าหากอยากดูเกมสยองขวัญหรือว่าเกมผีเนี่ยช่องของผมก็จะหาเกมที่น่าสนใจมาเล่นให้ดูเรื่อยๆนะครับกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆรับรองไม่ผิดหวัง วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน bye bye ครับ
¿A dónde te crees que vas?
มันไม่ให้ออกเกมด้วยแปลกๆเอ๊ะ อุ้ยติดลูปเหรอ มันย้อนกลับมาใหม่ ก็คือเราเป็นแฟนคนใหม่แล้ว เชือดคนเก่าเล่นเป็นคนใหม่ <laughs> อย่างนี้เลยอะครับ ผมสงสัยจังว่าเราขโมยเงินน้องโรโร่ได้ไหม คือมันน่าจะมีรหัสซ่อนอยู่ในบ้านที่ไหนสักแห่งหนึ่งหรือเปล่า ในตู้ ตู้ไม่มีนะครับ มีแต่เทป อันนี้เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
¿Me ayudas a poner la mesa?
นี่คุณจะช่วยฉันจัดโต๊ะไหมเนี่ย
ไม่แป๊บหนึ่งที่รักแป๊บหนึ่งขอหาของก่อน อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย ยู เอ็น ซี สี่ เอฟ สามจุดสองพันสอง เอาแล้ว ตังของเธอต้องเป็นของฉัน
¿Me ayudas a poner la mesa?
คุณจะมาช่วยฉันจัดโต๊ะได้หรือยัง
แป๊บหนึ่งกำลังจะขโมยเงินเลยที่รัก กำลังเข้าได้เข้าเข็ม สี่ เอฟ สามจุดสองศูนย์ศูนย์สอง โก อุ้ย ได้แล้ว เอาว่ะ เรากำลังจะรวย เงินจากการทำ TikTok ทั้งหมดของเธอ โอนทั้งหมดไปที่ไอโตะเทพซ่า เทพซ่า dot gmail dot com เอาว่ะ เพียงเท่านี้เงินสิบล้านยูโรก็เป็นของผม ทำไม เหลือไว้ให้น้องกินหนม ศูนย์จุดสามเก้า ยูโร โอเค ร่ำรวย เย้ แล้วแล้วแค่นี้เหรอ แค่นี้ <laughs> ขโมยเงินได้เฉยๆ แค่นี้ใช่ไหม โอ้ ไป แยกย้าย ผมเลิกทำ YouTube แล้ว ผมรวยแล้ว เย้ ว่าแต่ทำไมเงินไม่เข้าบัญชี แปลกๆนะครับเนี่ย งั้น งั้นเจอกันคลิปหน้า <laughs> บ๊ายบายครับ